สวัสดีครับ เคยได้ยินชื่อบริษัท Keyence กันไหมครับ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่จะบอกว่าบริษัทนี้นี่แหละครับ คือหนึ่งในบริษัทที่ทำกำไรได้สูงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมบริษัทที่เราอาจไม่เคยได้ยินชื่อ ถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งขนาดนี้
คำถามสำคัญเลยก็คือ พวกเขาทำได้ยังไง ในโลกธุรกิจเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในสายการผลิต การทำอัตรากำไรได้สูงถึง 50%นี่มันไม่ธรรมดาเอาซะเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อมๆกัน
และนี่คือตัวเลขที่ว่าครับ 50.3%โอ้โห นี่คืออัตรากำไรจากการดำเนินงานล่าสุดของเขาเลยนะ คือต้องบอกว่าตัวเลขระดับนี้เนี่ย ปกติเราจะเห็นในบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ ไม่ใช่บริษัทที่ผลิตฮาร์ดแวร์เลย เอาละ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเขาสร้างตัวเลขมหัศจรรย์นี้ขึ้นมาได้ยังไง โอเค ก่อนที่เราจะไปเข้าใจเรื่องกำไรมหาศาลของเขาเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเขาคืออะไร Keyence ทำอะไรกันแน่ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ พวกเขาเปรียบเสมือนการสร้างดวงตา และประสาทสัมผัสให้กับเครื่องจักรในโรงงานเลยล่ะ
ธุรกิจหลักของ Keyence ก็คือ Factory Automation หรือระบบอัตโนมัติในโรงงานครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สายการผลิตที่ทำงานด้วยตัวเองหมดเลย อย่างแม่นยำ อย่างรวดเร็ว Keyence นี่แหละครับ คือผู้ผลิตเซ็นเซอร์และเครื่องมือวัดคุณภาพสูง ที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่ช่วยให้เครื่องจักรสามารถมองเห็น ตรวจสอบ และตัดสินใจได้เอง ซึ่งมันก็ทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพและฉลาดขึ้นมากๆ
แล้วนี่ก็ไม่ใช่ธุรกิจเล็ก ๆ เลยนะครับ Keyence มีลูกค้ากว่า 350,000 รายทั่วโลกใน 110 ประเทศ คือเทคโนโลยีของเขาเนี่ยได้กลายเป็นส่วนประกอบที่เรียกว่าขาดไม่ได้ไปแล้วในอุตสาหกรรมการผลิตสมัยใหม่ ตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่เลย
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่าผลิตภัณฑ์ของเขามันมีมูลค่าเพิ่มสูงยังไง เราจะมาดูตัวอย่างนวัตกรรมล่าสุดสัก 4 อย่างจากรายงานประจำปีของเขากันครับ
ตัวแรกเลยนะฮะ Vision Sensor ที่มี AI ในตัว มันก็เหมือนกล้องขนาดเล็กที่ฉลาดมากๆครับ สามารถตรวจสอบหาตำหนิของสินค้าบนสายพานการผลิตได้เร็วกว่า 250 ชิ้นต่อวินาที และด้วยความที่มันมี AI ในตัวเนี่ยทำให้การตั้งค่าที่เคยซับซ้อนมากๆ กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนเลย
ต่อมาคือ 3D Laser Snapshot Sensor เจ้านี่คือครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ที่รวมทุกอย่างไว้ในเครื่องเดียว คือมันสามารถสแกนวัตถุเป็นภาพ3มิติ เพื่อตรวจสอบขนาดแล้วก็รูปร่างได้อย่างแม่นยำสุดๆ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงที่มันยุ่งยากเหมือนในอดีตเลย
ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้อาจจะฟังดูเฉพาะทางหน่อยนะครับ แต่มันสำคัญมากๆ ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ มันคือเครื่องกำจัดไฟฟ้าสถิตที่ทำงานเร็วกว่าของเดิมถึง 10 เท่า แถมยังทนทานใช้งานได้ถึง 10 ปี และประหยัดพลังงานกว่าเดิมไปอีก นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยของการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลูกค้าประหยัดต้นทุนได้แบบมหาศาล และสุดท้ายก็คือ Safety Light Curtain หรือม่านแสงนิรภัย มันทำหน้าที่สร้างกำแพงแสงที่มองไม่เห็นขึ้นมาครับ ถ้าหากมีคนเดินผ่านเข้าไปในเขตอันตรายปุ๊บ เครื่องจักรจะหยุดทำงานทันทีเลย ความพิเศษของ Keyence ก็คือเขาทำให้การติดตั้งมันง่ายมากๆ ด้วยไฟแสดงสถานะในตัว ซึ่งเขาเป็นเจ้าแรกของโลกเลยที่ทำแบบนี้ หลังจากได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ล้ำสมัยกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า นวัตกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันส่งผลต่อตัวเลขทางการเงินของบริษัทอย่างไรบ้าง และนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับ กราฟนี้คือยอดขายสุทธิในช่วง 3 ปีงบประมาณที่ผ่านมา จะเห็นได้เลยว่ามันมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่งทุกปี จากประมาณ 9 แสนล้านเยน ตอนนี้ทะลุเกิน 1 ล้านล้านเยนไปเรียบร้อยแล้วครับ พอมาดูข้อมูลล่าสุด ยอดขายโตขึ้น 5.9%แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือกำไรสุทธิครับ พุ่งขึ้นถึง 12.1%นี่คือเครื่องยืนยันเลยว่าพวกเขาไม่เพียงแค่ขายได้มากขึ้นนะ แต่ยังทำกำไรต่อชิ้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของอัตรากำไรที่สูงของพวกเขา ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยในสไลด์นี้ก็คือ แหล่งที่มาของรายได้ครับ จะเห็นว่ารายได้เกือบ 2 ใน 3 มาจากนอกประเทศญี่ปุ่น นี่แสดงให้เห็นเลยว่า Keyence ไม่ใช่แค่บริษัทญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งนะ แต่เป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริงเลย โดยมีตลาดในเอเชียและอเมริกาเป็นตลาดสำคัญ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเขาขายอะไร มีรายได้เท่าไหร่ ก็มาถึงเวลาของคำถามที่สำคัญที่สุด พวกเขาทำได้อย่างไร อะไรคือกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้กันแน่ กลยุทธ์ของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้วเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ มี 3 เสาหลักด้วยกัน คือ 1. พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูง 2. เสริมสร้างความแข็งแกร่งของทีมขายตรง และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ พวกเขาไม่ขายผ่านตัวแทนจำหน่าย แต่ส่งพนักงานขายที่เชี่ยวชาญไปพบลูกค้าโดยตรง พอไปคุยโดยตรง มันก็ทำให้เข้าใจปัญหาของลูกค้าอย่างลึกซึ้ง แล้วก็นำข้อมูลนั้นกลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาได้ตรงจุด มันเลยกลายเป็นวงจรที่สร้างนวัตกรรมและมูลค่าเพิ่มได้อย่างไม่สิ้นสุด แถมยังรักษาอัตรากำไรไว้ได้เติมเต็มอีกด้วย และ 3 ก็คือขยายธุรกิจในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องครับ คำพูดของคุณยูนากาตะประธานบริษัทก็ตอกย้ำวิสัยทัศน์ของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยครับ คือพวกเขามองว่ากระแสของโลกที่มุ่งไปสู่ระบบอัตโนมัติ การปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็การประหยัดพลังงานเนี่ยคือโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่สำหรับ Keyence เลย เพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือ เขาไม่ได้แค่พูดครับ แต่ลงมือทำจริง ตัวเลข 8.8 พันล้านเยนนี้คือค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยและพัฒนา แค่ไตรมาสเดียวเท่านั้นนะครับ การลงทุนมหาศาลแบบนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิง ที่ขับเคลื่อนเครื่องยนต์แห่งการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงของพวกเขา แต่เพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วนนะครับ เราก็ต้องมองไปที่ความท้าทายในอนาคตด้วย ไม่มีบริษัทไหนที่ไม่มีความเสี่ยงหรอกครับ เรามาดูกันว่า Keyence ต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
แน่นอนครับว่าความสำเร็จระดับนี้ก็มาพร้อมกับความเสี่ยง ความเสี่ยงใหญ่สุดเลยก็คือเศรษฐกิจโลก ถ้าลูกค้าของพวกเขา ซึ่งก็คือโรงงานต่างๆ ชะลอการลงทุน Keyence ก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง นอกจากนี้ในฐานะบริษัทระดับโลก พวกเขาก็ต้องเจอกับความผันผวนของค่าเงิน ความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และแน่นอนว่าการปกป้องข้อมูลที่ละเอียดอ่อนของลูกค้า ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับ โดยโมเดลธุรกิจที่เน้นนวัตกรรมล้ำสมัย การขายตรง และการทำกำไรอย่างน่าทึ่ง Keyence ได้สร้างสูตรสำเร็จที่แข็งแกร่งมากๆขึ้นมา แต่คำถามก็คือ ในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ โมเดลนี้จะยังคงพุ่งทะยานต่อไปได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับ